สวัสดีค่ะ พบกันในเพจครัวบันนี่หรือว่า Channel Sweet Sugar นะคะ วันนี้นะคะต่ายก็มีเมนูไก่ต้มน้ำปลา เนื้อนุ่ม น้ำซุปหอม เข้มข้น พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำซุปไก่ต้มน้ำปลากันเลยนะคะ ต่ายจะใช้นี่นะคะสามเกลอน้ำปลานะคะ วันนี้ต่ายใช้ของเมกาเชฟนะคะ ก็ใช้อยู่ที่ประมาณหกทัพพีค่ะหกทัพพีไม่ต้องกลัวเค็มนะ เพราะว่ามันกำลังแบบพอดีเลย เวลาต้มออกมาไก่มันไม่เค็มเกิน แล้วมันก็หอม บางทีใส่น้อยเกินไปค่ะ มันก็แบบมันไม่ได้ feel ไก่ต้มน้ำปลาเลยอะมันแบบจืดๆ มันไม่หอมอะ ต่ายใช้น้ำเปล่านะคะหนึ่งลิตรครึ่งนะคะสำหรับน้ำปลาหกทัพพี เกลือป่นนะคะ ต่ายใส่หนึ่งช้อนชากาแฟค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ต่ายใส่สองทัพพีนะคะ แล้วก็ผงรสดีนะคะ ต่ายใช้รสดีไก่นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แบบนี้ ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ ต่ายใส่สองช้อนโต๊ะค่ะ เราก็เอานี่นะคะ ไก่ค่ะ แต่ใช้เป็นน่องไก่นะคะ ติดสะโพก นี่ นี่นะคะ ต่ายจะใส่น่องไก่ลงไปด้วยค่อยๆต้มไปนะคะ ต่ายใช้เวลาต้มอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะ ค่อยๆตุ๋นต้มน้ำปลาไปนะคะ ให้แบบไก่นุ่มแล้วก็เปื่อยค่ะ แล้วก็ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เพราะว่าตัวหนังมันจะได้ไม่ปริไม่แตกหมดนะ อันนี้ต่ายจะใส่ผักชีลงไปนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ทานคู่กับตัวไก่ต้มน้ำปลากันค่ะ กระเทียมนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ รากผักชีค่ะ ใส่ไปเลย สองสาม รากนะคะ ต่ายใช้พริกแดงจินดานะคะ สัก สี่ห้า เม็ดค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ สักห้าเม็ด เราจะปรุงนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ เค็มนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าไก่ต้มน้ำปลาจะเค็มอยู่แล้วนะคะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลานะคะ ครึ่งช้อนค่ะ เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชากาแฟค่ะ นี่นะคะ เรามีน่องด้วยนะคะ ไก่ต้มน้ำปลานะคะ ช่ำๆ น้ำซอสเข้มข้น เข้มข้นกันเลยค่ะ อืม อือหือ อืม มือเลยนะคะ